สวัสดีครับวันนี้ จะ มาชมพระ สะสมนะครับที่เก็บไว้นะครับ เก่าบ้างใหม่บ้างนะครับ อันนี้อยู่ในถุงอีกถุงหนึ่ง อ่าครับ นะกำลังคัดเลือกมีหลวงพ่อเงิน พระพิจิตรนะครับ แล้วก็มีสมเด็จ สมเด็จก็มารวมๆกันมาครับแต่ดูแล้วคง มันยากเนาะสมเด็จเนาะ แต่ก็มาดูไว้เฉยครับเอามาดู พระที่เก็บก็ทั้งเก็บ มานานแล้วก็ เก็บมาเรื่อยครับบางทีก็พระพวกก็ แลกกันมั่งเปลี่ยนกันมั่งนะครับ มาขอเช่ามั่งนะครับพระพวก แล้วแต่แต่นานๆครับนานๆ อันนี้ก็ เดี๋ยวจะให้ดู มี อะไรมั่งเนาะ หลวงปู่แหวนแวบๆนะครับหลวงปู่แหวนก็ ก็มาเหมารวมๆมาแต่พอดูแล้วไม่ค่อยดีครับหลวงปู่แหวน ปลอมก็เยอะเหมือนกันนะ อันนี้ อันนี้เป็นชินราชใบเสมานะครับ อ่าก็เหมือนกับว่าเป็นพระ ที่ลงกู่มานะครับก็ก็ จริงเก่านะครับดูแวบๆนี่อาจจะ เอ๊ะหน้าตาไม่เหมือนกับ ชินราชที่เขาซื้อขายกันเนาะ แต่นี่เก่าครับเก่าเก่า เดี๋ยวดูเม็ดดูอะไรดูเส้นสาย คมคมมากเลยครับแล้วมีคราบกู่นะครับนะ เป็นเม็ดกรวดเม็ดทรายอะไรที่ ฝังตามซอกครับ เนื้อออกสี สีมันเทศนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ สีมันเทศคราบกู่ นี่เม็ดบัว กีบบัวนะครับอะไรสวยๆ เนี่ยดูเนื้อครับ ก็ มีความเก่า สนิมขุมอะไรขึ้น เต็มนะ ข้างหลังก็ข้างหลังคราบกูเลยครับดูครับ เต็มไปหมดเลย อืม พวกนี้ดูเก่านะ ใครเห็นรูปแค่เห็นรูปอาจจะ เฮ้ยของทำใหม่อะไรเงี้ย แต่จริงๆถ้ามาส่องถ้าแบบว่าได้ส่ององค์จริงนะครับก็ เก่ามากนะครับ หน้าหน้ายักษ์เลยครับทะมึงทึงนะฮะ แต่เป็น ช่วยเป็นชินราช ก็ เป็นยอดขุนพลก็ได้นะครับถ้าตีเป็นยอดขุนพลก็ได้องค์นี้ สวยครับสวย อันนี้ก็เป็นครูบาศรีวิชัยนะครับเหรียญ ไม่แน่ใจว่าเป็นสองร้อยสิบแล้วครับ แต่งล่างเป็นสองสี่แปดสอง นี่เป็นเนื้อตะกั่ว ตะกั่ว สวยนะครับคมคม เนี่ยสองสี่แปดสอง ครูบาเจ้าศรีวิชัย ครูบาศรีวิชัยก็ดีเกือบทุกรุ่นนะครับ เพียงแต่รุ่นแรกเนาะที่แพงซื้อหาแพง นี่ยันห้า ก็ข้างหลังก็ยันเหมือนเหมือนรุ่นแรกเลยนะครับก็ ไม่รู้ว่ามัน ของปีไหนกันแน่เนาะ ออกวัดพระสิงห์หรือว่าออกที่ไหนนะครับ ก็มาแบ่งปันให้เพื่อนถ้าเพื่อนมี มี มีความรู้นะครับก็ เม้นมาได้นะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่ ไม่ได้แกะออกจากกรอบนะครับ ก็เลย ที่จะมัวๆเนาะ ตรงพวงเงินเนาะ พวงเงินนี้ น่าจะดีครับ อันนี้ รุ่นสร้างอำเภอนะเพื่อน สร้างอำเภอ ตัวอ ที่เรียกตองตองนะครับก็ หลักพันปลายๆนะครับ ไปถึงหลักหมื่นนะครับช่วงที่ฮอตฮอตก็ หลักหมื่นนะครับ หมื่นกว่าสองหมื่นได้แต่ช่วงนี้ไม่ถึงหมื่นนะครับ จะมีหลายพิมพ์นะพิมพ์ เอ่อ นับแบงค์ พิมพ์มืออ้านะครับ หลายอย่างครับ หลายพิมพ์ เนี่ย ก็พระปั๊มเนาะ ปั๊มก็ ก็ แตกมาจากรุ่นหนึ่งห้าแล้วเขาก็ทำกันมา หลายๆรุ่นนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ก็ คนเล่นหาก็เยอะนะครับเพราะว่า มีหลวงปู่หมุนนะครับมาร่วมปลุกเสกนะครับรุ่นนี้ครับ เกจิอาจารย์ ดังๆเยอะครับ ปีสองพันยี่สิบสองนะครับเนี่ยครับ รุ่นสร้างอำเภอตะพานหินนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นตัวอนะครับตรง ตรงขอบ ฐานนะครับแล้วก็จะมีริ้ว ริ้วขวางนะครับ ก้นก็จะ เป็นก้นกลึงเนาะก้นแบบ เจีย เจียปาดเป็นครึ่งวงกลมนะครับ นั่นมีกิ่งแต่ว่าองค์นี้กิ่งไม่ค่อยดังครับ กุกๆหน่อยเดียว บางองค์นี่กิ่งวีดเลยนะครับ อืม ก็ องค์นี้เช่ามานะครับ ก็ เช่าเดียว <laughs> เนี่ยครับ อยากได้เนาะ อยากได้ก็ อันนี้เป็นเหรียญพ่อแก่นะครับ วัด วัดพิเรนนะครับ กรุงเทพ อ๋อ นี่ครับ แต่เป็นปีสองพันสิบห้านะครับ ไม่ใช่ปีที่เล่นกันรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกสองพันสิบสามเนาะ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินสวยๆ อืม พิธีไหว้ครูนะครับ เกียรติกันยาสองพันสิบห้าเนี่ย ก็ ก็น่าจะดีนะครับ เหรียญพ่อแก่ อืม เนื้อเงิน สวยๆ เก็บไว้นานนะครับเนี่ยครับ อันนี้ได้จากภาคกองนั่นแหละครับ กองกองแล้วก็คัดคัดคัดมานะครับ สีได้ที่พิจิตร เนี่ย หลังก็สวย พิธีไหว้ครูนะครับ พวกศิลปินพวกดารานักแสดงเขาก็นับถือกันเนาะ พ่อแก่นะครับ ส่วนสำเร็จในด้านการแสดงนะครับ อืม พวกศิลปินนะครับ เป็นบรมครูของศิลปินนะครับ ยิ่งยิกงยิเกนี่โอ้โหไม่ต้องห่วง อันนี้ <laughs> ดูว่าพิจิตร องค์เล็กนิดเดียวครับ พิจิตรเกศคด เห็นเกศคดนะครับ คดๆอย่างนี้ก็มีที่เดียวในประเทศไทยนะครับ คือพระพิจิตรนะครับ เพื่อนไปเจอที่ไหนก็ ส่วนมากที่เล่นหาก็จะเป็น เนื้อชิ้นเงินนะครับ ชิ้นเงินก็จะแพงนะ นี่ครับ ก็มีคราบ กุ ติดอยู่เนาะ แล้วก็มีทอง มีอะไรปีทอง ไม่รู้ปีทองเก่ามาหรือเปล่าไม่รู้ องค์นี้น่าจะดีครับ พิจิตร จิตเกตคด เขาเรียกพิมพ์แข้งหมอนนะ อันนี้หลวงปู่แหวนนะครับ อันนี้รวมๆมานะครับ ก็ พอมาดูแล้วไม่ค่อยดีครับ <laughs> แต่ก็มาให้เพื่อนดูเนาะ อืม อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นเหรียญที่เขาทำมานะครับ มือ มือปลอมนะครับ ก็จริงๆก็สวยเนาะ สวย แต่ว่าเทียบกับเหรียญแท้นี่ เหรียญแท้คมๆครับ คมมาก มีเสี้ยน มีอะไรเต็มไปหมดเลย อันนี้ยังว่าทำสวยนะครับ แต่ก็ พอมาเทียบกับเหรียญแท้แล้วคนละเรื่องเลยครับ <laughs> แล้วก็มาดูเนาะมาดูแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนดูครับเพื่อนเจอลักษณะนี้นะครับเนี่ยครับ หน้าหลวงปู่ก็ไม่เหมือนองค์จริงเลยครับ ไม่เหมือนของแท้นะครับ เพี้ยนไปหน่อยนะถ้าเพื่อนเจอก็วางนะครับ <laughs> ส่วนนี้โอ้โหสมเด็จเสร็จทุกลายนะครับ อันนี้ก็มา แบ่งปันกันเอ่อดูเฉยๆเนาะ จริงก็ไม่มีอะไรเนี่ย พอส่องดูแล้วอ้ายเหมือนกับว่าเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะปูนปลาสเตอร์เนาะขาวๆนะครับ ขาวๆก็ เหมารวมๆกันมาครับ อันนี้ผ้ากองครับ นะครับ เคลียร์ๆมาก็รวมราคา ซัดกันอะไรเงี้ยในกองอาจจะมีพระที่เราต้องการองค์สององค์อะไรเงี้ยนอกนั้นก็รวมรวมมาอะไรเงี้ยครับก็อย่างนี้แหละ วงการพระก็ก็มีเทคนิค <laughs> ครับ บางทีเลือกมาองค์เดียวก็พวกก็สงสัยอีกเอ้ย พระดีนี่หว่าอะไรเงี้ยก็ แล้วก็ปนๆมามั่ว <laughs> ก็สนุกสนานนะครับวงการพระครับก็ขอบคุณเพื่อนนะครับก็วันนี้มาแบ่งปันประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมก็ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับมีคุณค่านะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ